The Muhammad Journey Podcast ชีวประวัติของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อิสลามยุคแรกๆที่ ถือว่าหนักหน่วงมากนะครับ คือเรื่องของการคว่ំาบาตรแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปีแห่งความเศร้าโศก เราจะมาดูกันนะครับว่าไอการคว่ំาบาตรทางสังคมเศรษฐกิจที่ชาวกุเรชทำกับตระกูลบนีฮาชิมเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันส่งผลกระทบอะไรบ้าง และทำไม ถึงต้องมีปีที่เรียกว่าปีแห่งความเศร้าโศกตามมาอีก
ค่ะ ก็คือเราจะมาเจาะลึกกันถึงแก่นของบททดสอบครั้งใหญ่นี้กันนะคะ
ครับ เริ่มกันที่การคว่ំาบาตรเลย อันนี้คือเกิดขึ้นปีที่ 7 หลังท่านนบีประกาศศาสนาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณปีที่ 7 ถึงปีที่ 10 ชาวกุเรชนี่คือรวมหัวกันเลยนะ มีมติว่าจะโดดเดี่ยวตระกูลบนีฮาชิมทั้งหมดเลย
โดดเดี่ยวนี่คือไม่ใช่แค่ไม่คุยด้วย แต่รวมถึงเรื่องค้าขาย เรื่องแต่งงานอะไรพวกนี้ด้วยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัดหมดเลย คือห้ามซื้อห้ามขาย ห้ามแต่งงาน ห้ามติดต่อใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วก็จำกัดบริเวณให้อยู่แต่ในหุบเขาที่ชื่อชิอับอบิตาลิบ
โห ในหุบเขาเลยเหรอครับ
น้ำสิ่งจำเป็นต่างๆ มีบันทึกว่าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เพราะความหิวตลอดเลย มันแสนสาหัสมากค่ะ
3 ปี นานมากนะครับกับสภาพแบบนั้น มันต้องบั่นทอนจิตใจน่าดูเลย
แน่นอนค่ะ มันสะท้อนแรงกดดันมหาศาลเลยนะ ที่ชาวมุสลิมยุคแรกต้องเจอ
แล้ว การคว่ំาบาตรมันจบลงยังไงครับ ข้อมูลอาจจะไม่ได้บอกละเอียดนักใช่ไหมครับ
ค่ะ ข้อมูลไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจน แต่สุดท้ายข้อตกลงนั้นก็ถูกยกเลิกไป อาจจะเพราะคนในกุเรชบางส่วนเริ่มทนไม่ได้ หรือบางรายงานก็บอกว่าเจอเอกสารข้อตกลงโดนปลวกกินจนหมด อะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ประเด็นคือถึงการคว่ំาบาตรทางกายภาพจะจบ แต่ว่าบททดสอบมันยังไม่จบนะคะ
เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยนะครับ พายุลูกแรกเพิ่งไป
ใช่เลยค่ะ ไม่นานหลังจากนั้นเลยก็เข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าอามอัลฮุซิน
ปีแห่งความเศร้าโศก
ใช่ค่ะ แปลตรงตัวเลย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นปีที่เต็มไปด้วยความทุกข์โศกจริง
ซึ่งความโศกเศร้านี้ก็มาจากการสูญเสียครั้งใหญ่ คือท่านนบีเสียบุคคลสำคัญไปสองท่านติดๆกันเลย
ๆ ค่ะ ใช่ค่ะ คือท่านลุงอบูฏอลิบ กับท่านหญิงคอดีจาภรรยาท่านเอง
การเสียสองท่านนี้ไปมันส่งผลกระทบต่างกันยังไงบ้างครับ
คือมันกระทบคนละมิติเลยค่ะ ท่านอบูฏอลิบเนี่ย แม้ท่านจะไม่ได้เข้ารับอิสลามนะ แต่ในฐานะหัวหน้าเผ่าบานีฮาชิม ท่านคือ เหมือนเป็นเกราะกำบังชั้นดีเลย ตามธรรมเนียมอาหรับตอนนั้น การปกป้องของท่านทำให้พวกกุเรชไม่กล้าทำอะไรรุนแรงกับท่านนบีมากนัก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือพอท่านเสียไปกรอบป้องกันทางสังคมตรงนี้ก็หายไป
ถูกต้องค่ะ ส่วนท่านหญิงคอดิจ้านี่ โอ้โห ท่านไม่ใช่แค่ภรรยานะคะ ท่านเป็นผู้ศรัทธาคนแรก เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นทุกอย่างเลย เป็นผู้สนับสนุนหลักทั้งใจทั้งเงิน อย่าลืมว่าท่านเป็นนักธุรกิจหญิงที่เก่งมาก มีฐานะ แล้วก็ทุ่มเทสนับสนุนอิสลามมาตั้งแต่ต้น
คือเป็นทั้งที่พึ่งทางใจและกำลังสำคัญด้านอื่น ๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะ การเสียท่านไปนี่คือ มันเหมือนสูญเสียฐานกำลังหลักและที่ยึดเหนี่ยวทางใจไปพร้อม ๆ กันเลย
โอ้โห เสียทั้งเกราะป้องกันภายนอก คือท่านลุง แล้วก็เสียทั้งที่พึ่งภายใน คือท่านหญิงคอดิจ๊ะ แล้วทั้งหมดนี้เกิดขึ้นหลังจากเพิ่งผ่านการคว่ំาบาตร3 ปีมาหมาด
ใช่ค่ะ มันเป็นบททดสอบที่ยากลำบากซ้ำซ้อนจริง ๆ มันแสดงให้เห็นเลยว่าสถานการณ์ตอนนั้นเปราะบางแค่ไหน แล้วก็ทดสอบศรัทธาความอดทนของท่านนาบีกับมุสลิมยุคแรกแบบสุดๆ แต่ในความยากลำบากนั้นมันก็หล่อหลอมความเข้มแข็งขึ้นมาด้วยนะคะ
ๆครับ ถ้าอย่างนั้นพอเรามองย้อนกลับไป ทั้งการคว่ំาบาตรทั้งปีแห่งความเศร้าโศกนี่ มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ สรุปได้ไหมครับ อาจจะบอกได้ว่ามันคือบทพิสูจน์ครั้งใหญ่เลยเรื่องความอดทน การยืนหยัดในหลักการ แม้จะโดนกดดันรอบด้าน ทั้งสังคม เศรษฐกิจ แล้วยังมาเจอความสูญเสียส่วนตัวอีก
ใช่ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากก็จริง แต่ก็เป็นรากฐานสำคัญมากๆ ให้กับประวัติศาสตร์อิสลามในยุคต่อๆมาเลย แล้วมันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อได้ด้วยนะคะ
ครับ ยังไงครับ
ก็ลองคิดดูสิคะว่า ความทุกข์ยากการสูญเสียที่มันหนักหนาสาหัสขนาดนี้เนี่ย มันเปลี่ยนคนได้ยังไงบ้าง หรือมันเปลี่ยนทิศทางของกลุ่มคนของสังคมได้ยังไง แล้วมันก็ทำให้เห็นว่า เวลาเราเจอเรื่องยากๆ ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องใหญ่ ๆ ในสังคมก็ตาม การมีคนคอยสนับสนุนหรือมีระบบที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ย ทั้งทางรูปธรรมหรือทางใจก็ตาม มันสำคัญแค่ไหนที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นช่วงเวลานั้นไปได้ ก็น่าคิดนะคะ